ประวัติศาสตร์ 2475 เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ของคนทั้งประเทศ มันไม่ควรจะจบอยู่แค่ในกรุงเทพ เราเลยพานิทรรศการที่สัญจรไปด้วยครับ ก็นี่คือเป็นโอกาสที่เราจะได้นำหนังสือเล่มนี้มาแนะนำให้กับทางเชียงรายได้รู้จักด้วยเช่นกันครับผม ซึ่งเชียงรายเราเองก็มีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการปกครองอยู่บ้าง แต่เราแทบไม่ถูกพูดถึงเลย เช่นเรื่องของการมาเชียงรายของพญาพหลพลพยุหเสนาที่มาเปิดโรงพยาบาล โรงยาไทยตอนนั้นนะคือชาวบ้านที่นี่ระดมทุนต่างๆ สร้างโรงพยาบาล แล้วก็พอเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองโรงพยาบาลสร้างเสร็จพอดี เขาเลยเชิญพญาพหลมาเปิดโรงพยาบาลตอนนั้นครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่จอมพลป.ขึ้นมาอยู่ที่นี่ เพื่อที่แบบว่าตั้งศูนย์บัญชาการในการยกกองทัพไทยขึ้นไปตีเชียงตุงร่วมกับทางกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ส่วนที่คนเชียงรายแทบไม่พูดถึงเช่นกัน แล้วก็ของเหล่านี้ก็เริ่มเลือนหายไปแล้ว ดังนั้นจริงๆเรามันเป็นเรื่องน่าเศร้าใจเหมือนกันที่แบบว่าตัวตนและความเป็นจริงของประเทศและของเมืองเมืองหนึ่ง กลับถูกทำให้มีกลายเป็นช่องโหว่ที่เราไม่ได้ศึกษามันหรือไม่ว่ามันจะดีหรือเลวแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเคยผ่านไปแล้ว ดังนั้นคือเช่นเดียวกันกับเรื่องของประวัติศาสตร์ 2475 ที่เกิดขึ้นในพระนครเรื่องของการ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองณเวลานั้น มันยังเป็นประวัติศาสตร์ที่มีการพูดจากหลาย ๆ ฝ่ายทั้งด้านดีและด้านลบของมัน
เราเล่ามันผ่านช่วงเวลา 2475 ครับ พอให้ผลสำคัญหนึ่งก็คือ มันไม่เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ 2475 ไหนที่มันแบบ ที่แม่งซ้ายหน่อยอ่ะ <laughs> คือเวลาเราเล่าประวัติศาสตร์ในอดีตอ่ะมันจะต้องขวามากๆแบบเป็นราชาชาตินิยมมากๆหรือว่ามันจะต้องแบบมีความเป็นจารีตมากๆอ่ะผมแค่อยากกระเถิบให้มันอยู่กลางๆหน่อยอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าแค่กระเถิบมากลางๆอ่ะ มันก็โคตรจะท้าทายสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าในสังคมนี้แล้ว แล้วก็ไม่เคยมีการ์ตูนเรื่องไหน หรือกระทั่งเรื่องเล่าไหนที่ผมจะหาเป็น reference ได้ เพราะว่าสิ่งนี้มันในแง่ความเป็นการเมืองมันเป็นการท้าทายสิ่งที่เราคุ้นชินในทางการเมืองอ่ะแล้วก็ถ้าเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาได้อ่ะมันน่าจะสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาในสังคมอ่ะไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยครับเพราะในกระบวนการทำงานอ่ะเราใช้สปิริตนี้มาเต็มๆใช่ไหมครับเพราะว่า wave ของคณะราษฎร63มันเป็น wave ที่ หลายคนแค่มองก็รู้สึกว่าแค่คุณลุกขึ้นสู้มันก็ดูน่าจะแพ้แล้วอะไรแล้วก็แพ้จริงๆใช่ไหมครับแล้วผมคิดว่าการต่อสู้ของคนที่แบบ รู้ว่าน่าจะแพ้อ่ะมันแบบในบางแง่ในทางการเมืองหรือว่าในคนทำงานศิลปะก็ตาม มันสำคัญมากๆอ่ะแล้วมันก็สร้างความหวัง ให้กับผมอย่างมากอะไรเงี้ยที่อยู่ในรัฐเนี้ยประเทศเนี้ยที่แบบ ที่มันมีเดี๋ยวปัจจุบันก็ แทบจะอยากไปรบแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่ว่า สปิริตในตอนนั้นน่ะผมคิดว่ามันก็ยังเกาะเกี่ยวอยู่ในสังคมแล้วผมก็อยากจะถ่ายทอดมันมาผ่านหน้าประวัติศาสตร์นั้นเนาะมันก็เลยเปลี่ยนการสร้างเรื่องเล่านี้ขึ้นมาโดยที่ ใช้เวลาประมาณ3 ปีครึ่งครับในการเขียนงานชิ้นนี้แล้วก็ผ่านการ research แบบกระจุยกระจายเพราะว่า พูดง่ายๆคือทางผมและทีมก็คือกลัว112อ่ะเขียนงานชิ้นนี้ออกมา ต่อให้มันถูกต้องในทางแฟกต์เชิงประวัติศาสตร์มันก็เสี่ยงที่จะผิดกฎหมาย112ใช่ไหมทีนี้เราก็ทำด้วยความหวาดกลัวอย่างมาก แล้วก็ใช้ความพยายามอย่างมากที่ จะทำไงให้ ตัวงานมันไม่ได้พรอพากันดาคณะราษฎรแล้วก็ ยังรักษาสปิริตนั้นไว้แล้วก็ ยังรักษาความสนุกของความเป็นการ์ตูนเอาไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายงานชิ้นนี้มันก็ออกมาแล้วก็ทางหางปุยเนาะพี่คมเนี่ยเขาแบบอ่านแล้วชอบอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ แบบไม่ได้คาดคิดว่าสุดท้ายตัวงานมัน จะมาถึงที่เนี่ยที่จัดนิทรรศการที่เชียงรายแล้วตอนที่เราดีไซน์กันเราก็รู้สึกว่า ในตอนที่เราทำงานกันนะครับในการทำหนังสือเล่มเนี่ย ตัวนิทรรศการมันชื่อว่าเขียนความหวังใช่ไหมครับ โดยเนื้อแท้มันมาจากความหวังของคนที่อยากเปลี่ยนไปทางการเมืองในนู่น63ใช่ไหมที่เป็น movement ทางการเมือง ตอนที่ผมเล่าเรื่องของงานชิ้นเนี่ยตัวละครเองหรือว่าคณะราษฎรเองช่วง2475ก็เป็นกลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความหวังอยากจะเปลี่ยนไปทางการเมืองเหมือนกันแม้ว่าเราจะมองได้ว่าเขาอาจจะชนะหรือแพ้ในบางแง่เขาชนะในวันที่เปลี่ยนแปลงปกครองเขาไปแพ้ได้ภายหลังหรือว่าถ้าเรามองสายตาที่ยาวกว่านั้นเขาก็มีส่วนที่เขาชนะในระยะยาวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า สปิริตที่เขามีความหวังที่อยากจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วมันก็สร้างส่งต่อแรงบันดาลใจอ่ะมาจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในคนผมและทีมอ่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่อยากจะ นำความหวังในช่วงวันนั้นนะแล้วก็อยากจะส่งต่อไปสู่อนาคตเนาะเพราะงั้นโปรเจกต์เขียนความหวังก็เลย มาด้วยแนวคิดแบบนั้นครับคือเราจะใช้ความหวังจากอดีต มานำเสนอในปัจจุบันเนาะแล้วก็อยากจะส่งต่อไปถึงคนอื่นๆในอนาคตเลยครับซึ่งตัวนิทรรศการก็จะมีแบบพูดถึงเรื่อง background ใน2475เนาะ ว่ายุคถ้าในหนังสือเรียนมันสั้นมากเนาะเพราะช่วง2475แบบ เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ว่าถ้าเราไปดูในเนื้อประวัติศาสตร์จริงๆมันมีหลายอย่างมากที่น่าสนใจแล้วก็เราไม่เคยรู้ในแบบเรียนประวัติศาสตร์เลยเช่น สิ่งเหล่านั้นมันก็เลย ขมวดกันเป็นนิทรรศการนี้ว่ามันมีเบื้องหลังเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเนาะเพราะว่าการที่คนจะลุกขึ้นมาปฏิวัติทางการเมืองมันอาจจะไม่ใช่แค่นักเรียนนอกที่ไปได้แรงบันดาลใจจากต่างประเทศมันมี background ว่า มันมีระบบเศรษฐกิจที่มันตกต่ำอย่างร้ายแรงตั้งแต่ยุคสมัยนั้นแล้วแล้วก็เศรษฐกิจที่มันย่ำแย่เนี่ยมันก็จะทำให้คนรู้สึกไม่พอใจในเชิงการเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็ยุคสมัยนั้นเองอ่ะ นักหนังสือพิมพ์หรือว่าประชาชน วิพากษ์วิจารณ์ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบ แบบอย่างแซ่บอะคือแบบว่าเปรี้ยวเยี่ยวราดอะแล้วมันไม่มีทางเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เลยตอนที่ผมไปเห็นนะในเชิงหลักฐานนะก็รู้สึกว่ามันมีการวิพากษ์วิจารณ์ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอถึงขนาดที่ว่า เราไม่มีทางที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ในยุคสมัยนี้ผมไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีถึงจะกลับไปเป็นแบบมีเสรีภาพในยุคสมัยนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ในช่วงเวลานั้นอะช่วงเวลาที่ก่อนจะเปลี่ยนแปลงการเมืองอะ คนที่ทำงานสื่อซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวละครเอกที่ผมเล่าในงานชิ้นเนี่ย ก็มีสปิริตที่อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆแล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชนชนชั้นกลางจริงๆไม่ได้เป็นแบบ elite แบบคณะราษฎรอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ออกมาเพราะว่าคนเหล่านี้แหละคือตัวแทนของพวกเราที่อยากจะฝันอยากจะให้ประเทศนี้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็ เมื่อกี้เห็นตอนเราถามเนาะก็หลายคนไม่ได้ยกมือเพราะงั้นอยากให้ภูมิแบบ เล่าถึงที่มาที่ไปนิดหนึ่งเดี๋ยวขอแบบคร่าวๆก่อนคือ ตอนที่เราไปจัดที่เชียงใหม่มีการจัดเสวนาโดยเชิญอาจารย์ณัฐพลใจจริงมาด้วยและอาจารย์ณัฐพลเป็นคนที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ช่วงปี 2475 ละเอียดที่สุดนะเวลานี้คือแกไล่อ่านหมดทุกอย่างตั้งแต่หนังสืองานศพหนังสืออะไรต่างๆของคนทั้งที่เป็นคณะราษฎรแบบตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นคณะราษฎรแบบคนที่คนทั่วไปไม่รู้จักแล้วจริงๆแกพยายามทำให้คนเห็นภาพอยู่ว่าจริงๆแล้ว 2475 การปฏิวัติเนี่ยไม่ได้มีแต่ โอเคมันไม่ได้มีแต่แบบคนที่เป็นราษฎรคนที่เป็นขุนนางระดับล่างเท่านั้นแต่มันมีคนที่เป็นเชื้อเจ้าคนที่เป็นแบบ ราชวงศ์ ครับก็แล้วอันนึงที่อาจารย์ณัฐพลพูดไว้เนี่ยคือแกบอกว่าแกชอบหนังสือเล่มนี้มากเนื่องจากว่าที่ผ่านมา <coughs> เราต้องรู้นะว่าฝั่งเขาอะ อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะเพราะงั้นตอนนี้มันมีเรื่องเล่าของทางฝั่งประชาชนทั่วไปเนี่ยน้อยมากๆเรื่องเล่าของคนตัวเล็กตัวน้อยอะไรต่างๆคนที่แบบว่ามีความฝันที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นเจ้าของประเทศที่ตัดสินใจได้ว่าประเทศนี้ควรจะดีขึ้นยังไงได้บ้างของพวกนี้เราต้องช่วยกันเติมมันมาเข้าไปเรื่อยๆซึ่งนั่นเป็นสปิริต ที่ภูมิได้รักษาไว้ในการ์ตูนเรื่องนี้ซึ่งก็เลยอยากให้ภูมิเล่าถึงการออกแบบตัวละครนิพา ขึ้นมาให้หน่อยครับผม
ตัวละครนิพาเป็นตัวละครเอกของหนังสือเล่มนี้ครับจริงๆตอนที่เราทำงานร่วมกันนะเราคุยกันเยอะมากว่า อยากให้ตัวเอกเป็นใครดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป research ก่อนว่า คณะราษฎรเป็นใครบ้างเนาะปรีดีเป็นใครแปะเป็นใครประยูรเป็นใครพระประสาทเป็นใครอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เราคิดว่า ถ้าเราจะทำให้งานมัน กล้าวิพากษ์วิจารณ์คณะราษฎรได้อะ เพราะซึ่งโดยจุดยืนของทีมอะอยากวิพากษ์วิจารณ์คณะราษฎรได้เพราะว่า เราไม่ได้อยากทำงานที่มันเป็น propaganda คณะราษฎรใช่ไหม เราก็มีตุ๊กตาหนึ่งก่อนว่าเราจะไม่เล่าตัวเอกเป็นคณะราษฎรเพราะเมื่อไหร่ที่ผมเอาตัวเอกเป็นปรีดีปุ๊บ มันก็ ท่านปรีดีสุดยอดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งก็จะไม่ค่อยดีครับในแง่การเล่าเรื่องอะไรเงี้ย เพราะงั้นเราก็เลยเอาเป็น fictional character ก่อนแล้วก็มีจุดยืนว่าเราอยากเล่าเป็นเรื่องแต่งที่อิงประวัติศาสตร์เราจะไม่เล่าสารคดีเพราะว่าในแง่นึงคือหลักฐานในช่วง 2475 มันมีเท็กซ์เยอะพอสมควรแต่ว่าเป็นภาพถ่ายวิดีโอน้อยการที่ภาพถ่ายวิดีโอน้อยถ้าผมจะเอามาเขียนเป็นการ์ตูนเป็นภาพเนี่ยผมก็ต้องโกหกเยอะมากเพื่อจะเอาให้มันเป็นภาพ visualize มันใช่ไหมทีนี้ผมก็ ไหนๆถ้ากูจะต้องโกหกเยอะมากอะกูก็เป็นเรื่องแต่งไปเลย <laughs> กูทำเรื่องโกหกเลยแต่ว่าเป็นเรื่องโกหกที่เราตั้งใจที่จะอิงกับข้อเท็จจริงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วเราก็เชื่อว่าเรื่องแต่งมันสามารถสะท้อนความรู้สึกของยุคสมัยได้นะครับก็เป็นจุดยืนนี้ก่อนเนาะแต่ว่า พอร่างไอเดียขึ้นมาว่าเราพบว่าคณะราษฎรเป็นแก๊งผู้ชายหมดเลยแล้วก็แนวคิดอ่ะมันแบบมันผู้ชายอย่างมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีไอเดียขึ้นมาคือผมกับทีมคุยว่าแบบ เชี่ยถ้าตัวเอกเป็นผู้ชายคนน่ะมันจะเหม็นผู้ชายมากเรื่องนี้คือมันจะยากมากที่จะเล่าไม่ให้มันแนว เขาเรียกอะไร voice ของเรื่องอ่ะมันไม่มีความเป็นทหารอยากจะไปกู้ชาติอ่ะ เพราะงั้นอ่ะ ทีมซึ่งมีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาก็เลยซื้อมาว่าเป็นตัวเอกเป็นผู้หญิงดีไหมอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าถ้าตัวเอกในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงมันก็น่าจะทำให้ เรื่องเล่ามี dynamic ในการเล่ามากขึ้นมากแล้วก็ จริงๆแล้วคณะราษฎรเองอ่ะเป็นกลุ่มคนที่มีความชายแท้โคตรอ่ะก็คือเป็นคณะปฏิวัติ ที่แบบจะไม่เล่าความลับอะไรให้ผู้หญิงเลยเพราะเขาคิดว่าผู้หญิงเป็นเพศที่รักษาความลับไม่ได้เพราะงั้นคณะราษฎรเองอ่ะจะไม่เล่าอะไรที่ให้ที่บ้านรู้มีคนเผลอเล่าไปนะในเช่นพญาพหลเผลอเล่า ก็โดนด่ากระจุยกระจายอ่ะเพราะว่าคุณไปเล่าเรื่องให้เมียคุณฟังทำไมเพราะว่าเดี๋ยวเมียคุณก็ปากสว่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนก็ เช่นประยูรนะครับก็เขาก็จะไปแบบใช้แบบให้คนที่เขาชอบอะไรเงี้ยไปสอดส่องเรื่องราวในวังเพื่อจะสืบข้อมูลอะไรเงี้ยก็โดนด่าเหมือนกันว่าคุณใช้ผู้หญิงไปทำงานแบบนี้ทำไมไว้ใจไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะงั้นแนวคิดคณะราษฎรมันมีความ เป็นทหารเป็นชายอย่างมากผมก็เลยคิดว่าถ้าตัวละครเอกเป็นผู้หญิงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคณะราษฎรมันสามารถเล่าการต่อสู้ทั้งในเชิงการเมืองเนาะภาพใหญ่ แล้วมันสามารถเล่าการต่อสู้ในเชิงอัตลักษณ์เนาะในเชิงเพศอะไรเงี้ยซึ่งในแง่นึงมันสอดคล้องยุคสมัยนี้มากกว่าอย่างมากอะไรเงี้ยขณะเดียวกันตอนที่ผมมีไอเดียขึ้นมาว่าอยากเล่าหนังสือพิมพ์หญิงขึ้นมาเนี่ย ผม ผมโยนเรื่องเนี้ยไอเดียเนี้ยตอนแรกนี่พอจะคิดไม่เสร็จเลยแต่ว่าเราต้อง pre-order แล้วเพราะเราอยากได้ตังค์เข้ามาในการแบบจัดการ operate ทีมงานอะไรเงี้ยเราก็เอาเรื่องย่อ pre-order เนาะแล้วผมก็โดนนักประวัติศาสตร์บอกว่า หนังสือพิมพ์ยุคนั้นเป็นผู้หญิงมันไม่มีนะเพราะว่าผู้หญิง งานส่วนใหญ่ก็เป็นครูเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลายคนแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าเป็นเพศที่ควรจะต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแล้วก็การที่คุณออกมาเดินนอกบ้านเนี่ยมันอันตรายด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงเนาะ ผมก็รับฟังเนาะแต่ว่าผมไม่แคร์เพราะผมเรื่องแต่งไงแต่ว่าสิ่งสุดท้ายพอเราไปขุดข้อมูลกันจริงๆอ่ะ ผมว่ามันมีหนังสือพิมพ์หญิงในยุคสมัยนั้นว่ะแล้วก็ เป็นหนังสือพิมพ์หญิงที่ต่อสู้ในทางการเมืองด้วยอ่ะแล้วมีบางคนที่แบบ มีพื้นที่ที่หมายถึงว่า มีบทบาทสำคัญในเชิงแก๊งหนังสือพิมพ์ในยุคสมัยนั้นนะบางคนคนนั้นนะอยู่ในคณะที่ชื่อว่าสุภาพบุรุษอ่ะคณะที่กุหลาบสายประดิษฐ์อยู่ ซึ่งเป็นคณะที่แบบมีความอิทธิพลสำคัญอย่างมากเนาะเราชื่อสุภาพบุรุษคิดดูแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงที่อยู่ในคณะนั้นเนาะแล้ว ถ้าเราไปถามคนที่แบบศึกษาประวัติศาสตร์หน่อยอะว่าคณะสุภาพบุรุษอะมีผู้หญิงอยู่ไหมอะผมคิดว่าน้อยคนถึงจะรู้ว่ามีผู้หญิงอยู่แล้วเขาก็มีบทบาทสำคัญอะไรเงี้ยเพราะงั้นอะ การที่ผู้หญิงไม่ถูกมองเห็นหรือรับฟังมากพอในบางแง่มันก็คือ พวกเขาเป็นผีอะ เหมือนมันก็เป็นจุดยืนที่ผมอยากจะเล่าในงานชิ้นนี้ว่ามันคือนักเขียนผีแห่งสยามมันคือนักเขียนที่ในบางแง่เขาไม่ถูกมองเห็นนะแต่ว่าผีมีอิทธิพลต่อผู้คนและสังคมโดยที่เราอาจจะไม่รับรู้หรือว่าอาจจะมองไม่เห็นก็ตามอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดยืนว่าตัวละครเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญแต่ว่าคนอาจจะถูกลืมไปในประวัติศาสตร์มองไม่เห็นก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ยังถูกส่งต่อไปในสายธารประวัติศาสตร์กระทั่งปัจจุบันและอนาคตเลยครับ
ก็รายละเอียดของการสร้างตัวละครตัวนี้มันสำหรับผมเองเนี่ยน่าสนใจอีกหลายอย่างเหมือนกัน <coughs> คือวิธีการผูกเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใช้แค่เรื่องราวของปี 2475 อย่างเดียว แต่คือการโยงกันบอกว่า สายธารประวัติศาสตร์เนี้ยมันไม่ได้เริ่มที่ปี 2475 นะแต่มันมีก่อนหน้านั้นอีกและอะไรอีก ซึ่งสิ่งเหล่านั้นถูกผสมอยู่ไว้ในตัวละครอย่างนิพาที่เป็นตัวละครหลัก และรวมถึงตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเรื่องด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้ ถ้าเราแบบแอบเนิร์ดประวัติศาสตร์กันนิดนึงเราจะเจออะไรที่น่าสนใจในเล่มนี้เยอะมาก หรืออย่างแม้กระทั่งมิติของเชิงแบบว่าแฟชั่นประวัติศาสตร์ ศิลปะอะไรพวกนี้คือช่วงปีนั้นถ้าเทียบกันก็คือปี 1930 1920 เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่ง ศิลปะช่วงนั้นมันเป็นช่วงรอยต่อของจากแบบว่า Art Deco นะฮะเลื่อนเข้ามาสู่ช่วงของ Streamliner นะฮะของการแบบว่าเป็นแบบ การเข้าสู่ยุคสมัยใหม่เต็มตัวนะฮะ แล้วก็ของพวกนี้มันปรากฏอยู่ในการ์ตูนเล่มนี้ด้วยเหมือนกันครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาลองไปอ่านดูเหมือนกันครับ ซึ่ง บอกได้ไหมว่าแบบว่าทีมประวัติศาสตร์นี่มีกี่คน คือต้องบอกด้วยว่าตอนที่เราแสดงที่กินใจอ่ะภูมิขนหนังสือที่ใช้เป็น reference ในงานมา แล้วก็มาวางกองตั้ง วางจากพื้น ขึ้นไปจบที่เพดาน สูง 2 เมตร ผมก็ตอนไปแสดงที่อื่นเราไม่ได้ยกกองนี้มาด้วยมันหนักมากไม่ไหว แต่ว่ามาที่นี้ผมก็เลยพยายามทำหนังสือที่เป็น reference เกี่ยวกับช่วงปี 2475 และใกล้เคียงต่างๆ รวมทั้งเกี่ยวข้องกับสปิริตการต่อสู้ของประชาชนไทยต่างๆ ไว้ด้วย เดี๋ยวขึ้นไปบนชั้น 2 ก็จะเห็นหนังสือชุดนี้อยู่นะครับผม โดยที่มีหนังสือ4เล่มที่เป็น reference หลักด้วย แต่ก็อยากให้เล่าถึงแบบทีมงานของ ทีม research ของงานเล่มนี้ด้วยครับหน่อยหนึ่งครับ
ก็จะเป็นคอหลักสองคนครับ แต่ว่าเป็นผมด้วยที่ผมก็ไปหาของผมเองอ่ะมันถึงว่าแบบ มันจะมีข้อมูลบางอย่างที่เราจำเป็นต้องรู้ เช่น world building เนาะช่วง ยุคสมัยนั้น เศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมเป็นยังไง คนนั่ง แบบไหนกินแบบไหนกินเบียร์ไหมเบียร์แก้วเป็นแบบไหน เข้าไปผับกินบาร์แบบไหน คนแต่งชุดประมาณไหนไอ้พวกนี้ก็เป็น basic ของสิ่งที่เราต้องรู้ แต่ว่าเวลาทำงานเขียนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องแต่งอ่ะผมก็ต้องไปดูด้วยว่าแบบคำพูดที่เขาพูด มันจะเก่าขนาดไหนว่ามันมีบางประโยคที่แบบ ที่เราก็ไม่คิดนะว่าจะพูดแต่ก็พูด เช่นเขาว่าจัดๆอะไรเงี้ยผมเพิ่งรู้ว่ายุคสมัยนั้นพูดคำนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าเราจะทำให้เซนส์ของภาษามันดูเก่า แต่ว่ายังคนยังอ่านปัจจุบันยังรู้เรื่องอ่ะมันก็ต้องพยายามไปอ่านวรรณกรรมในยุคนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทีมที่เป็น core research ก็จะมีสองคน คนหนึ่งจะเป็นเหมือน head ที่ไปอ่าน paper วิชาการกระจุยกระจายภาษาไทยภาษาอังกฤษอ่ะแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นเหมือนผู้ช่วยคนที่เป็น head ทีม research ที่จะไปคุยเอกสารชั้นต้นอ่ะ map ที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างไม่ได้ใช้ทั้ง <laughs> ก็คือไปดูไว้อะดูเผื่อใช้อะไรเงี้ย ไปดูแผนที่ไปดูถนนตอกซอกซอย ไปดู ถนนที่เป็นเส้นหลักเส้นรอง บางพื้นที่มันจะมีเป็นเท็กซ์ที่แบบเป็นภาษาเนาะเช่นแบบสำเพ็งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องใช้เยอะว่าจะเล่าว่าสำเพ็งยุคนั้นเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่มีภาพวิดีโอ เป็นหรือภาพถ่ายของสำเพ็งแบบมีน้อยมาก เพราะว่าสำเพ็งมันเป็นย่านที่ชุมชนคนจน แล้วก็ภาพถ่ายยุคสมัยนั้นนะมันเป็นถ่ายโดยคนชั้นสูง เพราะงั้นนะเขาก็จะถ่าย ถ้าไม่เป็นพื้นที่ของคนชั้นสูงไปเลย ก็จะเป็นพื้นที่ที่คนชั้นสูงไปเยี่ยมคนชั้นล่างในเวลาไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆอะไรเงี้ย สำเพ็งที่เป็นคนจนเมืองก็เลยมี reference น้อยมากอะไรเงี้ยแต่ผมก็ต้องประกอบร่างระหว่างเทค กับ ภาพถ่ายบางภาพ แล้วก็จินตนาการจากการที่ไปสำเพ็งจริงๆอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวขณะเดียวกันก็จะมีการไปสัมภาษณ์นักประวัติศาสตร์จริง ๆ ด้วยครับ เช่นอาจารย์ นฤต มีนฤตมีกสิดิตอะไรเงี้ยครับคนที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญยุค 2475 แล้วก็น่าจะเป็นอาจารย์ตามไทยมั้ง เป็นประมาณ 3-4 คนที่สัมภาษณ์ว่ายุคนั้นเป็นอย่างไรแล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เอามาใช้ครับแล้วก็พอตัวงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะงานทั้งหมดก็ให้นักประวัติศาสตร์ recheck อีกทีหนึ่งว่าในแง่ fact มันน่าเชื่อถือไหมมันโอเคไหมมันแบบมันไม่ มั่วใช่ไหมมัน เพราะว่าโดย เขาเรียกโดยแนวทางของทีมไม่อยากจะทำให้มันแบบผิด fact ทางประวัติศาสตร์ เลยเพราะเรากลัวผิดแล้วมันจะโดนฟ้องอะไรประมาณนี้ครับ
โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับเพราะว่าจริงๆก็อยากให้เข้าไปดูแล้วก็ถ้าสนใจก็ซื้อหนังสือไปอ่านได้นะครับเพราะว่าหนังสือก็มีแบบดั้งเดิมเล่มบางครับผมแบบปกอ่อนแล้วก็มีเล่มพิเศษถ้าใครอยากได้แบบเบื้องหลังของการสร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมารวมทั้งแบบรายละเอียดทางประวัติศาสตร์อะไรต่างๆที่เสริมกันเข้าไปกับการทำให้เกิดสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็เป็นเล่มหนาสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งครับผม ดังนั้นแล้วในช่วงท้ายนี้คืออยากขอแบบว่า มีใครอยากตั้งคำถามอะไรสอบถามได้ทุกเรื่องครับผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องจากหนังสือก็ได้พูดถึงเป็นถามเรื่องทั่วไปกับพี่สะอาดก็ได้ครับนานๆจะได้มาแถวนี้ทีครับ ครั้งสุดท้ายที่มาในชีวิตก็กี่ปีมาแล้วนะ
จำไม่ได้น่าจะ
มาเชียงราย
5-6 ปี
5-6 ปีมาแล้วครับ ครับมีใครอยากถามอะไรไหมครับผม ยกมือได้ครับเดี๋ยววิ่งไมค์ให้ครับ ถึงไหมถึงไหม ไม่ถึง
ทำไมตัวเอกผู้หญิงค่ะถึงสูบบุหรี่ค่ะ
บุหรี่เป็น วัฒนธรรมในยุคนั้นครับเป็นแบบ
เป็นเรื่องปกติครับ
เป็นของมาแทนหมากครับ แล้วก็ เป็นของที่ถ้าคุณแบบ เดินๆหน่อยคุณก็จะสูบ <laughs> เพราะว่าหมากจะเป็นของดูเป็นคนเก่าๆอะไรเงี้ยถ้าคุณอยาก แสดงว่าคุณเป็นคนศรีวิไลเพราะว่าสยามในยุคนั้นนะกำลังชิฟตัวเองจากการเป็นบ้าน หมายถึงว่าประเทศที่มันอยู่ในโลกที่สามเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพลเมืองโลกอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากอังกฤษฝรั่งเศสหรือยุโรปเยอะเนาะทีนี้บุหรี่เนี่ยก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งที่ โชว์ว่าคุณเป็นคนเดินๆอ่ะก็เลยเป็นวัฒนธรรมที่จะสูบบุหรี่กันเยอะขณะเดียวกันบุหรี่เป็นสิ่งที่โลกยังไม่รู้เขาว่ามันอันตรายต่อสุขภาพมันก็เลยสูบกันกระจุยกระจายถ้าเราไปดูในยุคสมัยนั้นหนังที่มันใกล้ๆกันนะครับเช่น Peaky Blinders หรือว่า ออปเพนไฮเมอร์ มันก็ดูดกันท่วมจออ่ะเป็นควันท่วมจอเลยเพราะงั้นสยามสมัยนั้นก็เลยสูบบุหรี่กันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ทุกเพศทุกวัยครับไม่ใช่ทุกวัยหมายถึงว่าบางคนที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาสูบเช่น ปีดีครับปีดีสูบกระจุยกระจายมีแบบบุหรี่ยี่ห้อโปรดอะไรเงี้ยหรือว่าภรรยาปีดีก็สูบครับนี่
ในหอภาพยนตร์มีคลิปของคณะราษฎรแบบหลังประชุมเสร็จในสภาเดินออกมาทุกคนแบบควันแทบจะบังกล้องแบบไม่เห็นหน้าคนเลยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติมากแล้วจริงๆเราต้องรู้ด้วยว่าตอนที่คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จปุ๊บคณะราษฎรก็ต้องสร้างแผนเศรษฐกิจอะไรต่างๆในประเทศด้วยสิ่งแรกๆที่เป็นรัฐวิสาหกิจในช่วงเวลานั้นที่คณะราษฎรตั้งขึ้นก็คือโรงงานยาสูบ ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นกิจการยาสูบเนี่ย พระมหากษัตริย์เปิดให้สัมปทานกับต่างประเทศในการที่แบบว่าเก็บใบยาสูบจากประเทศไทยไปใช้ไปขายต่อที่ประเทศอื่นแล้วก็จะจ่ายภาษีให้กับประเทศไทยแต่ว่าตอนหลังคือแบบเราทำยาสูบเองเลยเพื่อที่ใช้ทั้งในประเทศและขายออกไปข้างนอกด้วยดังนั้นแล้วประวัติศาสตร์เรื่องของยาสูบในประเทศไทยโดยเฉพาะในเชียงรายเองเนี่ยเกี่ยวพันกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยชัดเจนครับผม คำถามได้อีกนะครับผม
อยากทราบคือเทคนิคการทำอะครับพี่ว่าพี่วาดในไหนสแกนหรือว่าอะไรยังไงแล้วก็ทำรูปเล่มอะไรยังไงครับ
วาด วาดต้นฉบับจริงครับแต่ว่าใช้แต่งในคอมพิวเตอร์ครับ แล้ว ผมจริงๆผมจงใจที่จะทำงานให้มันเสร็จที่กระดาษมากที่สุดครับเพราะว่าช่วงนั้นที่ผมทำต้นฉบับอะ AI มันกำลังมาครับแล้วผมแบบผมหมั่นไส้ <laughs> ผมก็เลยวาดมือแม่งเลยทั้งเล่มแบบโมโหอะไรเงี้ยเพราะผมอยากแบบ อยากสู้ในแนวทางของตัวเองเนาะแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่แบบ ที่ทรมานโคตรอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นถ้าเราไปดูฉาก เกือบจะ 100% อ่ะผมวาดของผมเองอ่ะแล้วก็แนวทางที่ผมวาดก็แบบถึกแบบเน้นถึกเยอะๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าขณะเดียวกัน หลายๆ part ก็ใช้คอมพิวเตอร์ตกแต่งครับแล้วก็จัดในไฟล์จบงานในไฟล์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแหละครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมครับ ถามได้อยากถามอะไรไหม
ว่าในระหว่างการวาดการ์ตูนนะครับมี edit บ้างไหมครับหรือว่า edit จากเรื่องที่เขียนไว้นะครับแต่ตอนที่ร่างไว้
บางตอนแก้ประมาณ กี่ draft วะ7มั้งครับ7 draft ผมมี storyboard ที่แก้อยู่ข้างบนด้วยอ่ะคือ จริงๆนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเขา จะเป็นแนวทางในการทำงานที่ต่างจากผมโดยสิ้นเชิงนะคือหมายถึงว่าเขามี deadline เป็นแนวตั้งใช่ไหมเป็นจุดตั้งต้นเพราะว่าเขาต้องส่งงานรายสัปดาห์อะไรเงี้ยเพราะงั้นโดยหลักการโดยทำให้การ process การทำงานที่ทำให้เขารอดในตลาดอ่ะก็คือเขาต้องทำงานให้มันเร็วที่สุดแบบ storyboard ควรจะจบภายใน 3-4 วันอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมเป็นนักเขียนการ์ตูนไทยที่ไม่ได้มีอุตสาหกรรม magazine หรือว่า deadline ที่จะมาบีบคอผมอะเพราะงั้น วิธีการที่ผมจะสู้กับคุณภาพของการ์ตูนญี่ปุ่นนะก็คือทุกช่องอะที่ผมจะวาดอะ มันต้องผ่านการขัดเกลาอย่างละเอียดอะเพื่อจะทำให้หนึ่งเล่มอะมันมีพลังหนักแน่นพอ เพื่อจะแข่งกับการ์ตูนญี่ปุ่นที่มันออกปีละ5-6เล่มอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นวิธีคิดที่คล้ายๆกับคนทำภาพยนตร์ ใช่ไหมที่เขาแก้ draft แก้หนังกันแบบ6-7 draft ไปในตัวบทอะไรเงี้ย2475ก็คือก็เลยมีการแก้กันอย่างกระจุยกระจายแบบผ่านบกอะไรเงี้ยที่บางบทแก้กัน 5-6 draft มันเกิดจากว่า บางส่วน ถ้าใครเป็นคนทำงานเรื่องแต่งเรื่องยาวอ่ะเราจะพบว่าแบบมันในบางแง่ วิธีการทำงานที่เรา work ที่สุดก็คือมันต้องเดินเข้าไปในป่าที่ไม่เข้าใจเป็นหน้ากระดาษเปล่าแล้วผมตีว่าเหมือนเป็นป่าดงดิบมันก็ต้องมั่วไปก่อนอ่ะเราไม่รู้อ่ะเราก็ซุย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 แล้วพอเราซุยไปถึงสุดขอบป่าก็พบว่าอ๋อกูมาผิดทางอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เรารู้ว่ามาผิดทางมันจะทำให้เรากลับไปแก้ให้มันสมบูรณ์ขึ้นได้อะไรเงี้ยเพราะงั้นไอ้วิธีการทำงานแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราต้องอ๋อกลับมาแก้ไขมันซ้ำๆเพื่อทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นทำให้ทุกช่องมันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้รวมถึงว่าไม่ควรจะผิดเนาะในเชิง fact อะไรเงี้ยมันก็เลยมีการแก้กัน5-6 draft แก้จนถึงจุดสุดท้ายอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเล่มอื่นเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เท่านี้ครับผม บางอันก็เป็นการแก้จาก ผมว่าเรื่องนี้มันมีความยากตรงที่ มันมีบาง part ที่ผมจำเป็นต้องเล่ามันอะซึ่ง ในโครงสร้างของเรื่องมันอาจจะไม่มันไม่ควรจะต้องเล่าผมยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ part ที่เป็นคณะราษฎรไปอยู่ที่ปารีสใช่ไหมครับแล้วเขาก็ประชุมกันสูบบุหรี่ว่าแบบเขาจะเปลี่ยนแปลงการปกครองยังไง ถ้าเราไปดูในโครงสร้างเมื่อวานผมสอน <laughs> นะ ผมสอนเขาเขียนการ์ตูนอะแล้วผมก็โชว์ว่าอ๋อโครงสร้างของบทที่ควรจะเป็นมันสมบูรณ์มันต้องประมาณนี้นะอะไรเงี้ย2475ไม่ตรงสิ่งนี้สักอย่าง เพราะว่าผมมันมีสิ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องเล่าไปในเนี้ย จำนวนหนึ่งเลย เพราะว่าทีมบอกผมว่าถ้าผมไม่เล่าคณะราษฎรตอนอยู่ปารีสหรือว่าผมไม่เล่าคณะราษฎรตอนประชุมกันอ่ะ แฟนคลับคณะราษฎรจะไม่พอใจว่าคุณไม่ตอบโจทย์ว่าเอ้ยยุคสมัยนั้นเขาคุยกันยังไงผมคนที่ชอบประวัติศาสตร์น่าจะอยากรู้ แล้วการที่ผมใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปในเนื้อหา มันก็เลยทำให้ สัดส่วนของเรื่องมันมีความบิดเบี้ยวอ่ะหมายถึงว่าทำให้ตัวหนังสือเองมันเต็มไปด้วยการเกริ่นนำเกริ่นเกริ่นเกริ่นแล้วกว่าจะเข้าเนื้อหาที่มันสู่ไคลแม็กซ์มันสั้นมากแล้วมันก็เลยจบเร็ว คนอ่านจำนวนมากก็รู้สึกว่าอ๋อมึงจบแล้วเหรอเล่มสองอยู่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเป็นไม่ได้เป็นความตั้งใจอะไรครับแต่ว่าสิ่งเนี้ยก็เป็นเหตุผลที่รู้สึกว่าสุดท้ายการที่ใส่เข้ามาก็ถูกต้องแล้ว เพราะว่า ตัวหนังสือเอง มันทำงานหลายๆ layer ทั้งคนที่อาจจะไม่รู้จักคณะราษฎรเลย แล้วก็คนจำนวนมากที่รู้จักคณะราษฎรแล้ว แล้วก็อยากจะเห็นมิติใหม่ๆในการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
จะมีเล่มจริงแล้วเดี๋ยวขอจบการเสวนาแค่นี้ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเดี๋ยวขอเล่าคร่าวๆนะครับข้างในห้องนิทรรศการเนี่ยตอนนี้เราใช้ เกือบทั้งตึกนะฮะห้องแรกก็จะเป็นห้องแกลเลอรี่นะครับห้องใหญ่สุดตรงนี้ซึ่ง จะเป็นภาพต้นฉบับ ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่สะอาดเล่าเนี่ยก็คือ ในเรื่องเนี่ยมันจะถูกเล่าโดยการสลับปีไปมานะฮะเพื่อที่จะเกริ่นนำหลายๆสิ่งที่นำไปสู่ไคลแม็กซ์ตอนสุดท้ายแต่ว่าตอนที่เรามาทำเป็นต้นฉบับเนี่ยเราต้นฉบับทั้งหมดเรียงตามปีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเล่าตั้งแต่แบบที่มาที่ไปของตัวนิพาและ ที่มาที่ไปของคณะราษฎรรวมไปถึงเหตุการณ์ช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือปี 2474 ที่เป็นช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่อง แล้วก็ ไอ้ตัวต้นฉบับทั้งหมดเนี้ยก็จะส่งต่อขึ้นไปที่ชั้น2ครับชั้น2จะเป็นต้นฉบับของช่วงปี 2474 2475 โดยเฉพาะครับรวมทั้งเป็นภาพ วาดพิเศษที่วาดขึ้นมาให้กับนิทรรศการนี้ด้วยซึ่งเป็นภาพที่เป็นภาพพิเศษของ เรื่อง 2475 นักเขียนผีแห่งสยามและเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับการ ความเคลื่อนไหวของประชาชนโดยเฉพาะในจังหวัดต่างๆที่เราได้ไปแสดงทั้งกรุงเทพขอนแก่น เชียงใหม่แล้วก็ภาพล่าสุดของจังหวัดเชียงรายขอเชิญทุกคนขึ้นไปดูบนชั้น2ได้เลยนะครับซึ่งชั้น2เองนั้นก็มี draft ของการเขียนบท การ์ตูนเรื่องนี้ทั้ง7 draft มีไดอารี่ของสะอาดที่บันทึกไว้เพื่อแบบว่าเหมือนสรุปตัวเองในแต่ละวันในการเขียนเรื่องแล้วก็จะทำให้เห็นแบบว่าความรู้สึกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการเขียนด้วยถ้ามีเวลาสามารถนั่งดูเรื่อยๆได้ครับผมแต่ว่าเนื่องจาก พื้นที่นิทรรศการค่อนข้างโดนตัวชิ้นงาน <laughs> occupy ไปเยอะมากตอนนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบต้องแบ่งๆที่กันนิดนึงค่อยๆขยับไปนะครับเปิดพัดลมได้ครับทุกห้องครับและห้องสุดท้ายคือห้องสมุดครับผมในห้องสมุดก็จะเป็นแบบต้นฉบับของเหตุการณ์ตอนจบนะฮะรวมทั้งเป็นภาพวาดที่เป็นตัวส่งต่อไปยังภาพอื่นๆของงานทั้งหมดด้วยครับผมแล้วก็ห้องด้านหน้าสุดทางเข้าก็จะเป็นภาพหลักของนิพาแล้วก็ภาพจากหนังสือนิทานที่ซ้อนอยู่ข้างในเรื่องเล่าอีกทีหนึ่งของ ชื่ออะไรนะ
อะไรครับ
น้องอะไรนะ
จำปา
จำปาครับผม <laughs> โทษที <laughs> ครับแล้วก็มีของที่ระลึกต่างๆขายอยู่ในห้องด้านหน้าด้วยครับผมขอเชิญทุกท่านชมงานได้ตามสบายครับผมเดี๋ยวสะอาดเข้าไปด้วยครับ
ถ่ายรูปนะครับ
อ๋อครับผมครับ
ตรงนี้นะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปรวมหน่อยครับผม